ตอนนี้ก็เป็นโครงการผู้ว่าพาเติมบุญนะครับ หนุนครอบครัวปลอดภัยร่วมใจเข้าวัดนะครับผม
เพื่อถ่ายออกจากบาตรของพระเดชพระคุณ
เริ่มทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งกันแล้วนะครับ
ทุกรูปแหละนะครับ ที่เราได้จัดเตรียมคณะกรรมการเอาไว้นะครับ เราเป็นกองทุนที่จะ
มีศรัทธานะครับเนาะ
ช่วยเหลือการศึกษาเด็กที่ยากจนนะครับ หรือจะนำไปบริจาคต่อนะครับ ให้ สุนที่นะครับ จากท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์
นี่ท่านรองผู้ว่านะครับ ก็เป็นคนถือย่ามให้หลวงพ่อนะครับ
เข้าป่านะครับ ในการทำบุญวันนี้ได้ไปในย่าม
ตอนนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอนะครับ ก็ได้เดินรับบิณฑบาตข้าวสารอาหารแห้งปัจจัยนะครับ เพื่อเป็นกองทุนหนึ่งอำเภอหนึ่งทุนการศึกษาให้กับเด็กน้อยนะครับเนาะ
ขอให้ทุกท่านได้ถึงความพ้นทุกข์
ช่วงนี้ก็เป็นกลองยาวนะครับเนาะ เป็นรำถวายนะครับ
ธัมมัสสะวนะกาโล อะยัมภะทันตา สังฆัสสะวนะกาโล อะยัมภะทันตา เจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าเมืองเจ้าละวงของเขต ข้าพระพุทธเจ้าขอใหญ่ป้า ขอโอกาสอาราธนาอัญเชิญสิ่ง
ตัวนี้เป็นพิธีบายศรีสู่ขวัญนะครับ ซึ่งเป็นฮีตของประเพณีอีสานบ้านของคนอีสานนะครับ บายศรีให้ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
สายบ้านเรือสายนั่นเป็นดอกสะมังสะบังกรคุ้งคุ้งคุณหน้าที่จะเขียนกบเหี่ยวคำร้องความบางเขาผสมดอกไม้ร่วมหัว
ครับ ตรงนี้ก็เป็นกิจกรรมจิตอาสานะครับ เราทำความดีด้วยหัวใจนะครับ เป็นกิจกรรมสุดท้ายที่เราทำวันนี้นะครับ สำหรับงานนะครับ ก็ฝากกดเป็นกำลังใจให้กับช่องก้อง กาฬสินธุ์เด้อครับพี่น้องแฟนคลับสู่ทุกคน มื้อนี้บ่าวก้องก็อำลาพาจากพี่น้องส่ำนี้นะครับเนาะ ยังไงก็จะมีคลิปใหม่มาฝากพี่ฝากน้องนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็กล่าวว่าสวัสดีครับ